ชีวิตของแรงงานชาวกัมพูชาที่เขาอยู่ในบ้านเราครับเมื่อวานนี้มีกรณีของแรงงานชาวกัมพูชาช่วงบ่ายเขาไปมุดหาปลาในท่อน้ำนะครับแล้วก็สูญหายไป
ค่ะ
สี่ ห้า หก ชั่วโมงยังตามหาตัวกันไม่เจอนะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาเพราะว่ามีฝนตกลงมาด้วยครับอาสากู้ภัยเร่งค้นหาตัวนายเชียนราอายุ สามสิบห้า ปีเป็นแรงงานชายชาวกัมพูชาที่สูญหายระหว่างมุดเข้าไปในท่อน้ำเพื่อจะหาปลาครับบริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียพื้นที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาค้นหากว่า สี่ ชั่วโมงแต่ก็ยังไม่พบนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้สอบถามเพื่อนเนี่ยครับชื่อนายเองนานเป็นแรงงานกัมพูชาเหมือนกันบอกว่าตนเองกับผู้สูญหายเนี่ยทำงานก่อสร้างที่นี่มากว่า หก ปีแล้วแล้วก็ก่อนเกิดเหตุก็ชวนกันมาหาปลาตรงจุดเกิดเหตุโดยเห็นนายเชียนเนี่ยเขามุดลงไปในท่อน้ำเพื่อหาปลาแล้วก็หายไปนานผิดสังเกตไม่ขึ้นมาสักทีตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เรียกกลับเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นมาด้วยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือมาตามหากันทางอาสากู้ภัยก็บอกว่าเจ้าหน้าที่พยายามมุดท่อเข้าไปตามตัวระยะทางเกือบสองกิโลอยู่นะครับโอ้โห
ค่ะ อืม
นะท่อก็ยาวเลยนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวผู้สูญหายเลยแล้วก็ยังมีฝนตกหนักลงมาทำให้น้ำในบริเวณนี้เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นมาก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
น้ำครับเบื้องต้นครับก็ประเมิน ที่เกิดเหตุอยู่ว่า จะเข้าไปได้ไหมเพราะว่ากลัวเป็นที่อับอากาศด้วยประมาณนี้ครับ
เราเลยยกเลิกภารกิจแล้วครับ
อ่ายังไม่ยกเลิกครับก็กำลังกำลังหารือกับทางท่านนายกของทางหัวทะเลอยู่ครับว่า มีท่อตรงไหนที่เข้าไปได้ง่ายใกล้ใกล้กว่าครับเพราะตรงนี้ที่เรา ดูแล้วมันเข้าไปไกลครับอันตรายกับเจ้าหน้าที่เราด้วยครับ
ซึ่งเขาบอกว่าหากันอยู่จนถึงประมาณสักช่วงหกโมงเย็นนะครับนะหกโมงครึ่งด้วยซ้ำนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางกู้ภัยคุยกันแล้วนะครับจำเป็นต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเพราะว่าฝนตกลงมาอย่างหนักอาจจะเป็นอันตรายกับทีมค้นหาได้แล้วก็จะเริ่มเปิดปฏิบัติการค้นหาต่อกันในเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ